ยินดีต้อนรับสู่ Auto Vibe จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึก ข้อมูลเชิงเทคนิคและอัปเดตล่าสุดจากโลกยานยนต์วันนี้เราจะพาคุณไปชมรีวิวของ Toyota Hiace Black รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นรถตู้ที่ยังคงรักษาชื่อเสียงของ Toyota ในด้านความทนทานความอเนกประสงค์และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องรุ่นใหม่นี้ไม่ได้เป็นเพียงการต่อยอดจากรุ่นก่อนเท่านั้น แต่ยังเป็นการนิยามใหม่ของรถตู้ในยุคปัจจุบัน Toyota Hiace Black ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นและทันสมัย โดดเด่นด้วยสีดำเงางามกระจังหน้าแบบใหม่และไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวลมรายละเอียดต่างๆ เช่นล้ออลลอยกระจกมองข้าง และมือจับประตูสีดำเสริมลุคความแข็งแกร่ง รถรุ่นนี้เน้นความพรีเมียมควบคู่กับการใช้งานที่หลากหลาย โดยไม่ลดทอนความเป็นรถเพื่อการใช้งานที่ Hiace เป็นที่รู้จักกันดี ในด้านขุมพลัง Hiace Black ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตรให้กำลัง 174 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดให้ประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง พร้อมปรับจูนเพื่อให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำลง เหมาะทั้งสำหรับใช้ในธุรกิจหรือกับครอบครัวขนาดใหญ่ ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้หรูหรายิ่งขึ้น เบาะหนังระดับพรีเมียมระบบไฟภายในแบบ ambient และแดชบอร์ดใหม่ที่ผสานหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พื้นที่ภายในกว้างขวางพร้อมตัวเลือกการจัดที่นั่งได้สูงสุดถึง 14 ที่นั่งขึ้นอยู่กับรุ่นระบบเก็บเสียงได้รับการปรับปรุงเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก เพิ่มความสบายในการเดินทางไกล ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุดเช่นระบบป้องกันการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน ABS EBD และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะใช้งานส่วนตัวหรือเชิงพาณิชย์ การขับขี่นุ่มนวลด้วยระบบการสะเทือนที่อัปเกรดใหม่และแชสซีที่แข็งแรง การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองได้ดีแม้เป็นรถขนาดใหญ่ พร้อมรัศมีวงเลี้ยวที่แคบและทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมจากตำแหน่งผู้ขับ ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกล Hiace Black ก็ยังคงความมั่นคงและมั่นใจ อีกจุดเด่นคือการเชื่อมต่อและเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ครบครัน พอร์ต USB ทุกแถวระบบชาร์จไร้สายและความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้ Hiace Black เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร มีพื้นที่เก็บของกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสาร ช่วยเพิ่มความสะดวกสำหรับการเดินทางไกลหรือใช้งานในแต่ละวัน ด้วยการผสานความหรูหราความอเนกประสงค์และนวัตกรรม Toyota Hiace Black ปี 2025 เป็นมากกว่ารถตู้ทั่วไปแต่คือพื้นที่เคลื่อนที่สำหรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือมีครอบครัวขนาดใหญ่ รถคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวในทุกด้าน หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามเนื้อหาดีหาดีแบบนี้ อีกอย่าลืมกดติดตาม Auto Vibe เพื่อรับชมข่าวสารรีวิวและฟีเจอร์รถยนต์ล่าสุดก่อนใคร